หากินก็บ่หมานเว้ย เป็นนำเมียละ วันศีลวันพระบ่ละเว้นเลยวะ จะเป็นคักแม่นแน่ โอ้ย ยากแต่นำแนวเดียว บอกว่าละเว้นเนี่ย มันหากินบ่หมานก็ย้อนแนวเดียวล่ะ ให้ซ้ำเซ้าให้ซุมื้อ
แม่หยัง เจ้าจ่มให้ผู้ใด
จ่มให้เจ้าหั่นละ
ฮะ
ผมบอกว่านั่น วันศีลวันพระละเว้นเนี่ย ไปหาเฮ็ดแนวนั้นมันบ่แม่นแนวตั๊ว มันหากินบ่หมาน ข้อยบอกแล้ว เห็นบ่น่ะ ปลาบ่บ่อนตั้งแต่เช้าเท่าสวยน่ะ บ่บ่อนจักเทื่อน่ะ เป็นนำเจ้านั่นล่ะ
เอ้า เจ้าก็อย่ามาประกอบข่อยติล่ะ
เฮ้ย อยากอดเอานี่แม่
เจ้าก็มาประกอบข่อยคือกันล่ะ
เอ้า
อย่ามาโทษแต่ข่อย ตบมือข้างเดียวมันบ่ดังเลย จะบอกให้
กูผิดติเนี่ย
เออ
โอ้ย กูบอกว่าอยู่ซื่อๆ มึงอะนะ
ตบมือข้างเดียวมันบ่ดังดอกมาโทษแต่กูเนี่ย
อยู่ซื่อๆ ศูนย์คิงก็อดเอานะ เปียงมึงก็ได้ โอ้ย
โอ้ย มาโทษหันโทษนี่อยู่นี่
อีกอย่างหนึ่งก็ โอ้ย อยากกินน้ำยาข้าวปุ้น ปลาค่อตัวใหญ่ๆ ต้มส้มก็สิแซ่บนะเฒ่านะ เอ้ย เอ้า อ่านอยู่อ่านกินสิ มันสิได้กินเดือก บอกว่าอย่าไปหา บอกไปต่อหน้า บ่ทันได้
ก็เห็นมันได้ทุกมื้ออยู่
นั่นแล้ว นั่นแล้ว
เฮ้ย โอ้ย
กูขี้คร้านเว้านำเมียวะ
จะไปไส
กูหนีแล้วล่ะ กูไปหากินก้นปูดอก เฮ้ย
ไปหา มึงงึด ก็ต้องกิน ปลาก็บ่บ่อนเถอะว่ามื้อนี้ไปทางไหนหมดวะ